มองไม่เห็นเลยไม่ใส่แว่นอ่ะอุ๊ย
เห็น อันนี้แขกมา
ไม่ ฉันน่ะมองไม่เห็นเพราะฉันใส่แว่น อืม
ต้องไปดูใน YouTube เราว่ามันขึ้นไหม
อืมเดี๋ยวดูให้
<laughs> YouTube วิดีโอกำลังถ่ายทอดสดช่องของคุณ Kalychan minai วิดีโอกำลังจะถ่ายทอดสด ไปดูสิ ดูช่องของน้าว่ามันขึ้นไหม ขึ้นแหละเพราะมีคนดูแล้ว5 คนนั่นไงมาแล้ว
อืมสวัสดีสิ
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะป้าแป๋วสวัสดีค่ะ ป้าแป๋วไม่ได้ไลฟ์สดนาน นานมากเลยก็เลยอยากทักทายทุกคนค่ะไปออนเซ็นมาโอ้ยดูหน้า ไปลงออนเซ็นแบบนานมากกับหลานสาวค่ะ หลานสาวมาจากอังกฤษนะคะมาเยี่ยมป้า แล้วก็ นี่ค่ะเขาไปเที่ยวหลายที่ เที่ยวหลายที่มากเลยแล้วก็มาเยี่ยม โอ้ยไม่ได้เอาแว่นมาดูสิ
อืม
อ่านสิน้องหญิง ในนั้นอ่านได้
เอาเดี๋ยวอ่านให้อ่านแป๊บนึง
สวัสดีทุกคนนะคะ
ก็มีสวัสด
จะหลับแล้วดูจะหลับ
ีจาก สวัสดีจากคุณกันตนา
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีสวัสดีครับป้าแป๋วจากเบนโค
โอ้สวัสดีค่ะ ป้าแป๋วไม่ได้ไลฟ์สดนานเนาะคือไม่ได้ไลฟ์สดแบบนานมากเลยวันนี้หลานสาวมาเยี่ยมก็เลยถือโอกาสค่ะไปเที่ยวกันหลายที่ค่ะเดี๋ยวป้าแป๋วทำคลิปให้ดูนะคะเพราะ ถ่าย ไว้อยู่ค่ะเดี๋ยวป้าแป๋วทำคลิปให้ดูนะคะหลายที่เป็นการเที่ยวแบบอีกสไตล์หนึ่งนะคะคือ หลานป้าแป๋วนี่คือมีมาเที่ยวกันแต่ละคนก็จะเที่ยวกันแบบคนละแบบเนาะอีกหลานสาวคนนี้นะคะเขาทำงานอยู่ที่อังกฤษค่ะเข้ามาเยี่ยมป้าแป๋วแล้วก็มาเที่ยวอีกสไตล์หนึ่งอ่ะเดี๋ยวป้าแป๋วจะทำคลิปให้ดูนะคะวันนี้ก็นี่ค่ะเข้ามาพักอยู่ใกล้ๆบ้านป้าแป๋วค่ะเป็นบ้านสไตล์แบบนี้นะคะ นี่
สวัสดีคุณวิเวียนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ให้กำลังใจป้าแป๋ว <laughs> แป๋วก็ช่วงนี้นะคะ หลานสาวมาเยี่ยมก็โอเคค่ะ โอเคเยอะเลย สุขภาพก็อะไรก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็ขอบคุณที่เป็นช่วงที่ ไม่สบายใจช่วงเนาะหลานสาวก็มาเยี่ยม หลานสาวกับหลานเขยมาเยี่ยม นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนนะคะ เสียงป้าแป๋วชัดไหมคะ ถ้าชัดก็กดไอ้นี่ให้ป้าแป๋วด้วยค่ะ กดหนึ่งให้ป้าแป๋วด้วย ข้อความที่พูดระวังเนื้อหาโอเคค่ะ อันนี้เป็น YouTube เขาเตือน YouTube เขาเตือน
อืม
มากินกับป้าแป๋วค่ะ มีหลายอย่างเลยค่ะ ของ เยอะแยะเลยค่ะกับข้าว
คุณไกรสอนถามว่าใบไม้เปลี่ยนสีจะเกิดขึ้นตอนเดือนพฤศจิกาหรือเปล่าครับ
ก็ปลายเดือนนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนแล้วค่ะ ปลายเดือนตุลานะคะ ปลายเดือนตุลาจะไปพีคมากนะคะ ประมาณช่วง20พฤศจิกาค่ะ พีคนะคะ แมงกะพรุนหัวกระสุนนะคะ <laughs> นะคะ หลายอย่างค่ะ แล้วก็มีซาชิมิหอย นะคะ กระเทียม ผัด อะไรนะ <laughs> กึ๋นแล้วก็โน่นมีองุ่นชัยมัสคัตของยามาชิ
กึ๋น
แล้วก็ร้านดื่มบ๊วย น้ำบ๊วยนะคะ เราก็ทำกินกันเองค่ะทำกินกันเอง ทำกินกันเองแล้วก็ไปกินที่ร้านมั่ง ชัดใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะทำคลิปให้ดูนะคะ ว่าหลานสาวมาครั้งนี้มาเที่ยวสไตล์แบบไหนนะคะ นี่ นางก็อยากจะเที่ยวในสไตล์ว่า เหมือนอยู่ในเคาน์เตอร์ญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นสามีเหนื่อยสามีนางเหนื่อยก็เลยไปนอนกันแล้วค่ะ วันนี้เราก็ไปออนเซ็นกันมาเมื่อวานก่อนก็ไปออนเซ็นกันค่ะ ไปออนเซ็นไปนั่งสปีดโบ๊ทดูฟูจิซังกัน เดี๋ยวป้าแป๋วจะทำคลิปให้ดูนะคะ ถ้าใครต้องการอยากมาเที่ยวในแนวที่หลานสาวมาเที่ยวนี้ก็ เดี๋ยวป้าแป๋วให้คำแนะนำได้ค่ะ น่าอร่อยจังค่ะ ไอ้นี่คือกินไปเยอะแล้ว ไอ้ที่เราที่จะทำต่อไปนะคะ ก็คือ คางปลามาโงโร่ย่างค่ะ นี่ กำลังจะย่างกันค่ะ ไอ้นี่เป็นคางปลามาโงโร่นะคะ
เดี๋ยวหยิบมาให้ดู
กำลังจะย่างกันค่ะ เพราะว่ากินกันไปเรื่อยๆ แช่ออนเซ็นนี่แบบ
หมักจนมันแห้งแล้วมั้ง
หมักใส่สาเกหมักใส่สาเกนะคะ ข้างปลามาโรเดี๋ยวกำลังจะย่างกันค่ะ น่าอร่อย
เบนโคบอกว่าหน้าตาป้าแป๋วดูอ่อนกว่าวัยมากเลยครับ
อ๋อจริงเหรอ
ขอบคุณคุณเบน
ขอบคุณคุณเบน <laughs> หลานสาวบอกขอบคุณคุณเบน
แสงอาจจะไม่ถึงก็เลยเห็นว่าหน้าตาอ่อนกว่าวัย
เหรอ เออเมื่อกี้ที่เราไลฟ์ทางเพจเนาะที่ไอ้นี่เนาะ
อืมอืม
อันนี้ไม่ให้ดูไอ้นี่เป็น
บ้าน
บ้านที่พักนะคะเขาก็เนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านป้าแป๋วค่ะเดินไปกันมาได้ ก็ประมาณนี้ค่ะ นะคะ สนใจ ทักป้าแป๋วมาได้นะคะจัดไปให้อยากจะใส่ชุดยุงกระตะแบบหลานสาวแบบนี้นั่งในเคาน์เตอร์บาร์จัดได้ ค่ะ ผู้ชายที่มาเปย์ป้าแป๋ว ค่ะ <laughs> ค่ะก็ประมาณนี้บ้านเป็นหลังนะคะ บ้านเป็นหลัง คล้ายๆเป็นโฮมสเตย์ไหมก็ บ้านเป็นหลังเนาะน้องหญิงเนาะ
อืมทั้งหลังเป็นเหมือนคล้ายๆจะบอกว่า
อืม
B&B ก็ไม่ใช่ก็คือทำเองอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าก็เป็นเหมือนเขาเรียก
อืม
holiday home เนาะ
อืม
อืม
ประมาณนั้น โอเค ค่ะป้าแป๋วมาทักทายทุกคนเนาะหายคิดถึง เดี๋ยวป้าแป๋วทำคลิปให้ดูนะคะยังไงก็ รอดูคลิปป้าแป๋วค่ะรับรองว่าคลิปนี้นะแตกต่างจากลูกหลานแต่ละคลิปนะแต่ละทริปแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะหลานป้าแป๋วมาเที่ยวเนาะ แล้วเจอกันกับป้าแป๋วนะคะ บ๊ายบาย <laughs> คิดถึงค่ะเอามาทักกันสวัสดีค่ะป้าแป๋วสวัสดีค่ะขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะขอบคุณค่ะตอนนี้กำลังจะแบบ <laughs> ซาวน่านานไปหน่อยวันนี้หลานสาวเขาชอบไงโน แช่โอ้โหบ่อ มีบ่อไวน์บ่อนม แล้วก็เป็น
น้ำแร่
น้ำแร่แบบก็ป้าแป๋วก็ไปสุดๆเลยวันนี้ก็เลยเพลียๆหน่อย
อืม
ขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวป้าแป๋วจะทำคลิปให้ดูนะคะเจอกับป้าแป๋วได้ใหม่รักและคิดถึงทุกคนมากเลย นะคะ <laughs> อ้าว เดี๋ยวนะ